รีวิวไมโครโฟนจาก Basspro Connect หลายๆ คนชอบเจอปัญหาคุยโทรศัพท์เสียงไม่ชัด เราเลยจะมาทดสอบเสียงจากหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect กันนะครับ ก่อนอื่นทำการเชื่อมต่อหูฟังกับ iPad ก่อนนะครับ และเราจะใช้เสียงหูฟังจาก Basspro Connect ไปทดสอบกันดูครับ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงจากหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect นะครับ จะเห็นว่ากราฟเสียงขึ้นสูงจนเห็นได้ชัด และยังไม่มีเสียงรบกวนจากรอบข้างอีกด้วย ผมจะลองปิดบลูทูธให้ได้ยินเสียงจริงจาก iPad นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงจากหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect นะครับ
และนี่เป็นเสียงจากหูฟังราคา 5,000 บาทนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงจากหูฟังราคา 5,000 บาท
จะเห็นว่ากราฟขึ้นไม่สูงเท่าก่อนหน้านี้ และเสียงยังไม่ชัดเจนอีกด้วยครับ ส่วนนี่คือการทดสอบไมค์ Basspro Connect ขณะที่มีเสียงรบกวนภายนอก สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงจากหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect นะครับ ผมจะทำการปิดบลูทูธเพื่อให้ได้ยินเสียงจริงจาก iPad นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงจากหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect นะครับ
Basspro Connect มีทั้งหมด 4 สี เริ่มต้นที่ 699 บาท หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ